สวัสดีตอนเย็นครับผม เย็นนี้จะให้ดูผักคะน้าในอ่างในท่อขนาด 1 เมตรนะฮะ ปลูกไว้แล้วก็กินได้นานมากนะครับผมเพราะว่าจะตัดกินไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นต้นนี้ตัดครั้งที่1เนี่ยดำๆเนี่ยตัดครั้งที่2ตัดครั้งที่3แล้วเธอก็จะแตกหน่อใหม่เรื่อยๆนะแตกแขนงนะแขนงก็งามก็จะได้กินไปเรื่อยๆปลูกไว้2อ่างนะ2ลูกบาศก์เมตรนะกินแทบไม่ทัน นะครับผม นะฮะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะปลูกผักไว้กินในบ้านนะผักที่ปลูกง่ายๆก็คือผักกาดผักคะน้าผักสลัดผักบุ้ง ผักบุ้งจะปลูกง่ายสุดนะครับผม <laughs> แค่เตรียมดินให้ดีนะเตรียมดินอย่างไรก็เปิดดูใน YouTube ใน Facebook นะครับผม มีวิธีการเยอะแยะ นะครับผม ปลูกแล้วก็ได้กินนะปลอดภัยไร้สารอาหารในรั้วบ้านครับผมสวัสดีครับ